สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเดโดกราฟในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ต้องเรียกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะกันเลยทีเดียว ก็มาเริ่มกันที่ Kamen Rider Gavv กับการเผยชื่อเพลงเปิด แล้วก็ศิลปินที่จะมาร้องเพลงนี้ เพลงเปิดก็จะใช้ชื่อว่า God Boost ร้องโดยวง Fantastics from Exile Tribe วง Fantastics ก็ต้องเรียกว่ามาแนวบอยแบนด์กันเลย และเท่าที่ผมตามข่าวมา ก็บอกกันว่าวงนี้ก็ค่อนข้างดังในหมู่สาวๆกันด้วย ส่วนตัวอย่างเพลงที่ได้ปล่อยออกมา ผมว่าก็มีความป๊อปหน่อยๆ ก็น่าจะเป็นอีกเพลงที่ฟังกันได้สบายๆ และมีจังหวะสนุกๆ ให้ได้เต้นกันนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องราวของข่าวหลุดกันบ้าง ที่ก็ได้มีคลิปคนที่โชว์งานต้นแบบของโซโดคาเมเดอร์ซึ่งไฮไลท์หลักของคลิปนี้ก็คือ ภาพต้นแบบของไรเดอร์คนที่สองจากคาเมเดอร์กาบุคาเมเดอร์วาเลนแม้ตัวหุ่นจะยังขาดชิ้นส่วนอยู่อีกหน่อย แต่จากรูปร่างก็คงพอบอกกันได้ว่าเหมือนกับภาพสเกจที่เคยหลุดออกมากันเป๊ะ ซึ่งนอกจากตัวไรเดอร์แล้ว เราก็ยังจะได้เห็นอาวุธประจำตัวของเขาวาเลนบัสเตอร์ที่ก็ยังเอาไว้ใช้แปลงร่างกันอีกด้วย รูปร่างก็เหมือนตามภาพสเกจที่เคยหลุดออกมากันนะครับ ถัดมากับเรื่องที่ฮือฮาที่สุดกับการบอกว่า สาม ตอนแรกของ Kamen Rider Gavv ได้มีการหลุดออกมา ที่แม้เราจะไม่ได้เห็นตัวเนื้อในคลิป แต่ในส่วนหน้าปกเราก็จะได้เห็นคนที่คาดว่าจะเป็นตัวเอกของไรเดอร์เรื่องนี้ ตัวนักแสดง ตอนนี้ชาวเน็ตก็ให้น้ำหนักเทไปทาง คุณชิเนนฮิเดคาสึกันนะครับ ที่นี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าคลิปหลุดเนี่ยคือยังไงกันแน่ ตามที่ผมได้ข่าวมากันนะครับ บอกกันว่าในปีนี้แอปสตรีมมิ่งของทางประเทศจีน ก็ได้รับสิทธิ์ในการฉาย Kamen Rider Gavv แบบไล่เลี่ยกับทางญี่ปุ่นกันเลย ทีนี้ก่อนที่จะเอามาฉายบนแพลตฟอร์ม ก็จะต้องมีการส่งตัวอย่างมาเพื่อทำการตรวจสอบกันซะก่อน ซึ่งตัวอย่างที่ว่าก็คือ สาม ตอนที่เราได้เห็นกันนี่แหละ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามีการลงผิดพลาดหรือยังไง เลยทำให้หลุดออกมากันได้ แต่รวมๆก็คือก็ยังไม่มีใครได้ดูนะครับ พูดถึงพระเอกก็มีอีกข่าวลือ ที่เรียกว่าแปลกกันสุดๆ แต่ก็มาจากแหล่งข่าวเจ้าประจำกัน ซึ่งก็บอกกันว่าตัวเอกของ Kamen Rider Gavv จะมีชื่อว่าโชมะสโตมักและเขาก็จะไม่ได้เป็นชาวโลก พูดถึงเรื่องชื่อกันก่อน โชมะสโตมักหลายคนก็คาดเดากันว่ามาจากคำว่า show my stomach หรือแสดงกระเพาะหรือหน้าท้องของฉัน ก็เป็นชื่อที่ดูแปลกมาก แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ดูเข้ากับธีมของ Kamen Rider Gavv อยู่เหมือนกัน และอีกเรื่องกับการบอกว่าไม่ใช่ชาวโลก อันนี้ก็ดูแปลกกันสุดๆ เพราะแทบไม่มีพระเอกไรเดอร์เรื่องไหน ที่ออกไปแนวเอเลี่ยนกันเลยนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่า เนื้อเรื่องจะออกมาเป็นยังไงกัน ในส่วนของคนเขียนบทปกติแล้ว ผมก็จะไม่ค่อยลงข่าวนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้าจะประกาศมันก็ไม่นิ่งกันสักเท่าไหร่ แต่อันนี้มาจากแหล่งข่าวเจ้าประจำก็พูดถึงกันหน่อยละกัน ซึ่งคนที่จะมาเขียนบทให้กับ Kamen Rider Gavv ก็คือ คุณโคมุระจุนโกะ ผลงานหลักๆของเธอก็คือ เป็นคนเขียนบทหลักของจูโอเจอร์ ลูแปงเรนเจอร์ versus Patrol Ranger และเซนไคเจอร์ ส่วนฝั่งไรเดอร์ก็เคยเป็นผู้ช่วยผู้เขียนบทของ Kamen Rider Wizard ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาของเธอกันแล้ว Kamen Rider Gavv สงสัยจะมาแนวฮ่าๆรั่วๆกันหรือเปล่า แล้วก็มาอัปเดตภาพของเล่นจาก Kamen Rider Gavv ที่ปล่อยออกมาในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ชิ้นแรก ดี เอ็กซ์ โกชิโซ Holder and Broken โกชิโซ holder พ่วงข้าง แต่ปีนี้มาแปลก มาแค่ข้างเดียวกันซะงั้น ดี เอ็กซ์ เมสันโกชิโซ and Bubble รามูเนะโกชิโซ กล่องเก็บโกชิโซ ดี เอ็กซ์ กาบุกาเบลด and โกชิสปีดเดอร์ อาวุธของร่างหลักที่ก็จะมีรถคันจิ๋วมาด้วย ดี เอ็กซ์ Rider โกชิโซเซตชุดที่หนึ่งที่จะมีสกุสกุชิปส์ฟูวะมาโล และก็ชาร์ดโกชิโซ ดี เอ็กซ์ สกุสกุชิปสแลชเชอร์ อาวุธประจำตัวของสกุสกุชิปส์ฟอร์ม ดี เอ็กซ์ Rider โกชิโซเซตชุดที่สอง ที่ในชุดจะมีกุรุแคน มาลุมาโล และกิสโกชิโซ ดี เอ็กซ์ Rider โกชิโซซีรีส์ชุดที่หนึ่งโกชิโซ ที่มีรูปแบบหน้าแตกต่างกัน ซึ่งจะมาเป็นแบบสุ่ม ดี เอ็กซ์ ช็อกโกดงดันกัน อาวุธประจำตัวของร่างช็อกโกดันฟอร์ม ดี เอ็กซ์ Rider โกชิโซซีรีส์ชุดที่สอง กล่องสุ่มโกชิโซ ที่น่าจะมีออกมาเรื่อยๆกันอย่างแน่นอน แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของหนังโรงที่กำลังจะฉาย อย่าง Kamen Rider GOTCHARD The Future Daybreak ที่ก็ได้เพิ่งปล่อยตัวอย่างตัวเต็มกันไป เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในตัวอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่ามีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจเยอะกันเลยทีเดียว ก็เริ่มกันที่ฉากแรกโฮทาโร่ในโลกอนาคต ยืนอยู่ริมชายหาด พร้อมกับคำบรรยายของอโทรพอสที่บอกว่าโฮทาโร่ในโลกอนาคตนั้น มีความโกรธที่ไม่เคยจางหายไป ความโกรธที่ตัวเขาเองยังคงมีชีวิตอยู่ และตอนนี้เขากำลังมองหาสถานที่ตายของตนเอง โฮทาโร่ รินเนะ และคาจิคิเดินทางมาถึงโลกอนาคตที่ล่มสลาย โฮทาโร่แห่งโลกอนาคตได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ในฐานะของ Kamen Rider GOTCHARD Daybreak กรีออนกับลูกรูบิกสีทอง กันน่าจะเป็นฉากในอดีตที่กรีออนได้ครอบครองโลกในการต่อสู้ครั้งแรกกับกรีออน โฮทาโร่ได้พ่ายแพ้ และเขาก็ต้องสูญเสียตาขวาไป ฉากนี้ก็เรียกว่าโหดมากเลยนะครับสำหรับใครที่อาจจะลืมกันไปแล้ว การต่อสู้ครั้งแรกของโฮทาโร่กับเกรออน ก็คือตอนที่โอโรจิเมากัมบุกมาในเมืองกันนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นก็ชาร์ดเดเบรกก็ได้มาช่วยโฮทาโร่กันไว้ ถ้าไม่งั้นเขาก็อาจจะตกอยู่ในสภาพเดียวกัน โฮทาโร่กับการเยี่ยมหลุมศพ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหล่าเพื่อนๆในเรนคินอะคาเดมี่กองทัพเรดทรูเปอร์โจมตีที่หลบซ่อนของเหล่าผู้เหลือรอดกรีออนกับกองทัพเรดทรูเปอร์เหล่าไรเดอร์เข้าต่อสู้กับเรดทรูเปอร์ฉากของไฟเออร์ก็ชาร์ดถ้าสังเกตกันดีๆ โครโท จะมีผ้าคลุมสีขาว ก็แปลว่าฉากนี้เป็นฉากโลกอนาคตวอลราดต่อสู้กับ Dread Trooper Kamen Rider Legend เสียท่าให้กับ Dread Trooper ในโลกอนาคตลาเคลซิสได้ถูกสังหารไปแล้ว อันนี้ผมเดาว่าลาเคลซิสก็อาจจะต้องการหนีจากกรีออนก็เลยโดนเก็บไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นลาเคลซิสแต่นี่จะไม่ใช่ลาเคลซิสคนเดิม เพราะเธอก็คือเดดมาร์คแห่งความมืดลาคิเนเรสสปานาในฉากนี้ก็ไม่น่าใช่ตัวจริงเหมือนกัน เพราะว่าเขายังคงใส่เนคไทอยู่ ดังนั้นเขาก็น่าจะคือเดดมาร์คแห่งความมืดเฮลเครดอาจารย์มิยาโตะที่มีใบหน้าที่เสียโฉม ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเดดมาร์คแห่งความมืดเช่นกัน หรือก็คืออาลูซาร์ปีศาจที่กำลังจะออกมาจากวงแหวนอุโรโบรอส ที่ก็ต้องเรียกว่ามีรูปลักษณ์ตามนิทานของรินเนะแบบเป๊ะๆ ซึ่งการที่มีตัวใหญ่ขนาดนี้ก็แปลว่าน่าจะเป็นบอสใหญ่ของหนังโรงกันหรือเปล่า Kamen Rider Dorado แบบชัดๆ Kamen Rider GOTCHARD Daybreak เสียท่าให้กับ Kamen Rider Dorado การถกเถียงกันของสองโฮทาโร่ซึ่งโฮทาโร่ในโลกอนาคตได้บอกว่าตัวเขาที่ยังเด็กจะมาเข้าใจความเจ็บปวดที่เขามีมากว่า ยี่สิบ ปีได้ยังไง โฮทาโร่แห่งโลกปัจจุบันส่งกำลังใจให้ตัวเองในโลกอนาคตรินเนะที่บอกกับโฮทาโร่แห่งโลกอนาคตว่าอย่าตัดใจยอมแพ้กองทัพเดรดทรูเปอร์เดินทางข้ามประตูมิติสองคาเมเดอร์ก็ชาร์ดต่อสู้กับคาเมเดอร์โดราโดสองคาเมเดอร์ก็ชาร์ดมุ่งหน้าไปหากรีออนคนที่ซ้อนท้ายเดเบรกก็คืออิกะซาสกิอีกคนที่ก็น่าจะเป็นตัวละครสำคัญในภาคนี้ส่วนก็ชาร์ดก็มาพร้อมกับรินเนะการรวมพลังของนักแปรธาตุเรนเกะใช้พลังของซูคุมไพในการต่อสู้ซาบิมารุสวมเกราะ ยู โฟร์ เอ็กซ์ คาเมเดอร์เลเจนด์เรียกเหล่าเลเจนด์ไรเดอร์ออกมาหลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมต้องเป็นไรเดอร์สี่คนนี้ก็เพราะว่าคาเมเดอร์โอสดับเบิลเดนโอแล้วก็คูกะเป็น top four ของการโหวตคาเมเดอร์ที่คนชื่นชอบที่สุดของทาง เอ็น เอช เค นะครับคาจิคิที่เอาใจช่วยเหล่าคาเมเดอร์ก็ชาร์ดเดเบรกและเรนโบว์ก็ชาร์ดเข้าต่อสู้กับคาเมเดอร์โดราโดและการแปลงร่างของสองโฮทาโร่กิแกนไลเนอร์กับฉากที่คาดว่าน่าจะเป็นซีนไคลแม็กซ์ก็จะเห็นได้ว่ากิแกนไลเนอร์โดนโจมตีไปเยอะเลยคาเมเดอร์มิราเคิลก็ชาร์ดและก็ชาร์ดไชนิ่งเดเบรกเตรียมการใช้ท่าไม้ตายที่เราก็จะเห็นว่าเขามีโซ่เหมือนกับร่างไฟเออร์กันด้วยเหล่าเคมี่มารับการโจมตีของศัตรูซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่เคมี่ของเดเบรกแต่เคมี่ปกติก็มาด้วยเหมือนกันและฉากสุดท้ายกับการ์ดเดอะซันแบบเดเบรกความน่าสนใจของฉากนี้ก็คือจะเป็นเสียงของรินเนะที่พูดชื่อของโฮทาโร่แต่ปกติแล้วรินเนะจะเรียกโฮทาโร่ว่าอิจิโนเซะก็ทำให้พอคาดเดากันได้ว่านี่น่าจะเป็นเสียงของรินเนะในโลกของเดเบรกก็มีหลายคนเดากันว่าจิตใจบางส่วนของรินเนะอาจจะยังอยู่ในการ์ดเดอะซันกันก็ได้แต่ผมเดามาทางว่า โฮทาโร่อนาคตอาจจะกำลังนึกถึง flashback ในตอนที่รินเนะกำลังจะจากเขาไปกันซะมากกว่า อาจจะมีการฝากฝังให้โฮทาโร่ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป สำหรับตัวหนังก็จะเข้าในสัปดาห์หน้ากันนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ผมก็คิดว่าตัวอย่างสุดท้ายก็น่าจะเป็นการเปิดตัวคาเมนไรเดอร์กาบุกัน และข่าวลืออัปเดตกันอีกเล็กน้อย ที่บอกกันว่าไอเทมร่างอัปเกรดของคาเมนไรเดอร์มาเจดก็จะมีลักษณะเป็นสีทองตัดกับสีชมพูจะว่าไปอันนี้ผมก็นึกคู่สีไม่ออกเลยนะครับ ดูตัดกันแบบสุดๆ ส่วนอีกข่าวหนึ่งยังจำกันได้ไหมครับ ว่าจะมีข่าวการย้อมสีของ Boost Mark ไนน์ ในวันนี้ก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้ว ซึ่งก็บอกกันว่าสีใหม่ก็จะเป็นสีแดง แต่รูปแบบนี้จะออกมาแค่ของเล่นเท่านั้น เหมือนกับ ดี เอ็กซ์ Hidden Zero One Driver รูปแบบสีแดงที่ขายเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้น ส่วนทางฝั่ง ULTRAMAN ARC วันนี้ก็ได้มีการเปิดตัว ULTRAMAN ARC Saturn Armor ชุดเกราะที่สาม ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดาวเสาร์ ซึ่งชุดเกราะนี้ก็จะเปิดตัวเป็นที่แรกในงาน stage show ที่จะจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนี้ ส่วนจะได้มีไปปรากฏในเรื่องหลักกันไหม อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ